เอาละครับ วันนี้มีชื่อที่แฟนแมนยูต้องฟังให้ดี เพราะนี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือเล่น ๆ แล้ว ชื่อของ yan diomande แนวรุกดาวรุ่งของไลป์ซิกกำลังถูกจับตามองอย่างหนัก และค่าตัวที่ตั้งไว้ก็ไม่ธรรมดาครับ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์คำถามคือเขาเก่งพอไหมกับราคานี้ diomande อายุแค่ สิบเก้า ปี แต่ร่างกายกับสปีดนี่เกินวัยไปไกลมาก สูงใหญ่ แข็งแรง แต่เร็วจัด สปีดต้นระเบิด พอได้บอลแล้วเหมือนกดเทอร์โบทันที จุดเด่นที่สุดคือการพาบอลจากริมเส้น ตัดเข้าในแล้วจบสกอร์เอง ไม่ต้องรอใครป้อน ฤดูกาลนี้ในบุนเดสลีกาเขากดไป เจ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ทั้งที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีเต็ม และไม่ได้เล่นทุกเกม เก้าสิบ นาทีด้วยนะ เขาเป็นปีกที่มีส่วนร่วมกับเกมตลอด ชอบวิ่งฉีกลายแนวรับ ดึงตัวประกบเปิดพื้นที่ให้เพื่อน และเวลาทีมสวนกลับ เขาคือคนที่ทุกคนมองหาเป็นตัวเลือกแรก หลายคนเอาเขาไปเปรียบเทียบกับฮาแลนด์เพราะความดุดันกับสัญชาตญาณการจบสกอร์ แต่ถ้าดูจริงๆครับ diomande จะมีมิติของปีกมากกว่า เขาเลี้ยงกินตัวได้ มีการโยกหลอก มีการดึงจังหวะ แล้วค่อยเร่งสปีดผ่านตัวประกบ ไม่ใช่แค่ยืนรอแทงทะลุช่องเพียงอย่างเดียว อีกอย่างที่ทำให้ทีมใหญ่สนใจคือ ความพัฒนาที่รวดเร็ว เขาไม่ได้แค่พุ่งขึ้นมาแบบฟลุก แต่กราฟมันชัดมากครับ จากเด็กดาวรุ่งที่ลงมาเป็นตัว rotation กลายเป็นตัวจริงของไลป์ซิกในเวลาไม่นาน เกมใหญ่ก็ไม่กลัว และเขาเคยยิงแฮตทริกได้ จนสื่อเยอรมันเริ่มพูดถึงว่านี่คือเพชรเม็ดต่อไปของบุนเดสลีกาและอย่าลืมว่าไลป์ซิกไม่ใช่ทีมที่ปั้นแล้วขายมั่วๆ นักเตะที่ออกจากที่นี่หลายคนไปทีมใหญ่แล้วยืนระยะได้จริง เพราะระบบของทีมเน้นเกมเร็ว pressing สูง และวินัยแท็กติก ซึ่ง diomande เองก็โตมากับสภาพแวดล้อมนั้น ทีนี้มองกลับมาที่แมนยูครับ ฝั่งริมเส้นมันต้องเติมเลือดใหม่แน่นอน และถ้าทีมจะเล่น back four เต็มตัว ปีกที่สปีดจัดจบคม และเล่นเกมสวนกลับได้แบบโหดๆแบบนี้ มันคืออาวุธชั้นดีครับ แต่ประเด็นใหญ่คือเงิน แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์สำหรับเด็ก สิบเก้า ปีในพรีเมียร์ลีก มันคือการเดิมพันระดับสูงมาก พรีเมียร์ลีกเร็วกว่า หนักกว่า และพื้นที่น้อยกว่า ถ้าเขาปรับตัวได้ทันที แมนยูจะได้สตาร์ระยะยาว หกถึงเจ็ด ปี แต่ถ้าต้องใช้เวลาปรับ หนึ่งถึงสอง ซีซั่น ความกดดันจะถาโถมเข้ามาทันทีครับ สรุปง่ายๆเลย diomande ไม่ใช่แค่ดาวรุ่งที่มีข่าว เขาคือนักเตะที่มีโปรไฟล์ครบเครื่อง ร่างกายดี สปีดพร้อม จบสกอร์ดี และกราฟพัฒนาขึ้นจริงๆ คำถามสุดท้ายเลยก็คือแมนยูจะกล้าเป็นทีมที่จ่ายก่อน แล้วได้เพชรในราคานี้ หรือจะรอจนกว่าราคาพุ่งไปไกลกว่านี้ แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ถ้าเป็นคุณ คุณจะกล้าเสี่ยงหรือไม่ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ